างบนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทำความสะอาดหรือเปล่าเนาะเพราะว่าลูกค้าจองมานะคะ เราก็ใช้ลูกเล่นวิธีก็คือห้องแอร์เราขายราคาปกติ แต่ห้องพัดลมเราลดราคานะคะ แต่ว่าหลายคนมากอยู่ห้องพัดลมแล้วต้องขอเปลี่ยนเป็นห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์เรามีอยู่3หลัง พัดลมเรามี2 <laughs> ขุดบ่อล่อปลา เพราะว่าบางทีฝรั่งหลายคนนะคะบ่นว่าอยากได้ราคาที่มันถูกนะคะ และก็ไม่ทนความร้อนเนาะไม่ทนเพียงพัดลมอย่างเดียวเขาก็ยอมจ่ายนะ ยอมจ่ายเขาอยากอยู่ด้วยความเย็นแล้วความร้อนทรหดนะ ขนาดมีร่มไม้นะ เห็นไหม ฝั่งตรงข้ามนั่น บ้านหลังนั้นนะคะ ก็มีร่มไม้แล้วบ้านเรามีร่มเยอะนะคะ ไม่ร้อนไม่แดดแจ๋ก็จะเป็นลักษณะแบบร่มรื่นแบบนี้เนาะก็ให้ทุกคนเห็นว่าอยู่ยังไง ขึ้นมากวาดกวาดถูถูปัดปัดใบไม้ที่มันหล่นลงมาเนาะสบายดีกันนะคะ วันแรงงานแห่งชาติทุกคนกลับไปทำงานหรือยังนะ เมื่อวานนี้เล่าเรื่องแรงงานแห่งชาติออกรถมากเลยเนาะเราเคยทำงานอยู่ต่างประเทศหลายประเทศอยู่นะคะ อย่างเช่นญี่ปุ่น A E I O U R E U A O คาคิคุเคโคละลิลูเลโลวาตาชิวาอานาตาวาอาอิไตเดสเนยาสุมิไตเดสเนอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> วากาลีมาเซงวากาลีมัสกาประมาณนี้ คือภาษาญี่ปุ่นใช้สระภาษาอังกฤษ5ตัวนะคะที่พูดเนาะแล้วก็ใช้ว่าคำสึนึโนโลเลอะไรประมาณนี้นะคะ ให้มันได้ ก็ทำให้เราจำไม่ยากเท่าไหร่เนาะวาสุเลตะวาลืมหรือยัง วาสุเลลุยังไม่ลืม ฉันยังคิด ฉันยังจำได้นะ อะไรเนี่ย แล้วก็วากาลิมัสกะรู้หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังกันคุยเนาะสมัยที่เป็นแรงงานอยู่ญี่ปุ่นก็คือเราอยู่ในทุ่งนาเนาะเขาให้เราไปอยู่ในอินากะ อินากะก็คือชนบทนั่นแหละเหมือนบ้านเราเด้เลยทำนา แต่สมัยที่เราไปตอนอายุ พอหลังจากอยู่แบงค์ชาตินะทำงานทำความสะอาด ไปญี่ปุ่น เข้าไปแบบงงๆมึนๆนะคะเขาให้ไปใช้หนี้เขาบอกว่ามันตัดแท็ก เราก็เอ๊ะเขาไปทำอะไรกันว่า ญี่ปุ่นก็หนาวมากเนาะแล้วก็จะมีร้านไอ้คนแบบคนไทยที่เข้าไปอยู่อ่ะต่างคนต่างไปอ่ะ แล้วมีคาราโอเกะนะแล้วก็มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเขาทำขายอยู่ใน สมัยนั้นมันไม่รู้นะตอนเราไปเขากำลังคนไทยอยู่เยอะ เขาทำก๋วยเตี๋ยวหม้ออยู่ในบ้านนะแล้วเขาก็บอกว่า delivery เนาะ to go อ่ะ แล้วเขาก็ให้เราปั่นจักรยานไปส่งให้คนไทยอยู่ที่ตึกตรงนู้นนะเราก็ไปเนาะ ปั่นเราก็เป็นนักปั่นอ่ะเราก็อยากรู้อยากเห็นด้วยหิมะตกขาวโพลนไปหมดเลยนะคะใส่รองเท้าบูทถึงขาถึงน่องเลยหัวเข่าก็มีบางครั้งลุยน้ำลุยหิมะแล้วเปียกๆเนาะ แต่หิมะเวลาฝนมันตกจริงๆมันก็ไม่เปียกจริงนะ เพราะว่าเวลานั้นมาไอ้ตัวเสื้อผ้าเราก็ไม่เปียกเหมือนฝนตกหรอก มันก็เป็นแห้งๆอะเนาะ แต่ว่าเวลาเราไปเราก็ลุยไปตามเส้นทางนะขี่จักรยานบ้านเมืองเขามันสะอาดมันไม่ได้มีหลุมมีบ่อไม่ตกร่องตกอะไรเลยนะคะ ญี่ปุ่นอ่ะแล้วห้องน้ำของเขานี่แห้งนะคะทุกคนแห้งแต่ถึงแม้ว่าอยู่ต่างจังหวัดจะเป็นบล็อกส้วมนะนั่งยองๆหล่นตุ๊บลงไปมีกลิ่นเหมือนบล็อกของคนสมัยเก่าที่บ้านเราที่ว่าขุดเป็น หลุมๆแล้วก็เอาไม้พาดปู่ย่าสมัยปู่ย่าเราเนาะนี่ขอเล่าเรื่องประเทศญี่ปุ่นหน่อยตอนที่ไปเป็นแรงงานของญี่ปุ่นนะ แล้วก็คนไทยด้วยกันตอนมืดๆมาเขาจะมีการสั่งก๋วยเตี๋ยวเพราะว่ามันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนตัดแท็กแล้วเขาไปทำงานอยู่ในบาร์เขาเรียก snack bar เนาะ เวลานั้นคนเข้าร้านก็いらっしゃいませすみません ถ้า เรียกเขาเข้ามานะคะแล้วก็ あなたは何飲むですかนะคะเขาให้เราท่องไว้นะ あなたはก็แปลว่า คุณนะคะอาตมา อาตมาแปลว่าศีรษะนะคะไม่ใช่ว่าพระพูดแทนตัวเองนะคะว่าอาตมาเนาะ นานิโนมูนานี้ก็คืออะไรนะคะโนมุก็คือดื่มอะไรดีคะอะไรประมาณนี้นะคะ คำหมายของเขาเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกสมัยก่อนเนี่ยเราก็ท่องไว้ก่อน นานี่โนมูนะคะแล้วก็อ๋อตะนานตะนีตะโนมตะมูอะไรเงี้ยนานิโนมูเดสกะ เราก็ท่องให้ได้ก่อนนะคะเราก็จะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งเนาะเขาชอบร้องมากเลยคนไทย แล้วก็เขาจะเปิดเพลงเก่าๆสมัยคาราโอเกะเนาะ มันมีเพลงที่จังหวะโยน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 นะ เป็นคล้ายๆเพลงลูกทุ่งของเขานั่นแหละมั้งมันดังน่าดูเลยนะเขาก็ให้เราแกะเนาะ มันเป็นเพลงคือเพลงค่ำคืนหนึ่งของ ค่ำคืนหนึ่งของคนที่ซัปโปโรนะเรื่องของหนุ่มสาวเนาะ ว่า โยรุโนนีซัปโปโร โยรุแปลว่ากลางคืน โยรุนี่ ซัปโปโรแปลว่าในเมืองซัปโปโรซัปโปโรก็เป็นเมืองที่อยู่บนเกาะซัปโปโรที่ว่ามันหนาวเย็นเหน็บหนาวมากเลยนะ เราไม่ไปถึงซัปโปโรหรอกได้ยินแต่เบียร์ซัปโปโรนะคะยี่ห้อของมันเนาะ ก็คุยกันไปฟังกันไปตามภาษา ของสมัยที่เราอยู่ที่นั่นนะเราก็ใช้ชีวิตมันจำแม่นนะหรือว่าเราเกิดเป็นคนญี่ปุ่นไม่รู้ไปอยู่ประเทศเขาชอบบ้านเขาแล้วเขาให้เราไปทำงานที่นาด้วยนะ ทำนาบ้านเขานะ คันนาของคนญี่ปุ่นใหญ่อย่างกับถนนรถวิ่งได้นะ เปิดน้ำ เขามีคลองส่งน้ำเล็กๆไม่ใหญ่หรอกแล้วก็มีท่อน้ำใหญ่ๆมากใหญ่มากแล้วก็จะ มีวาล์วเปิดน้ำเข้าออกนาไม่ต้องรอฝนคนญี่ปุ่นทำนาเยี่ยมมากเลยแหละ เขาก็ ชวนเราเนาะไปกับโอกาซังโอโตซังนะคะ โอกาซังก็คุณแม่นะโอโตซังก็คุณพ่อเรียกเขาอย่างนั้นนะ อะไรอีกวะ โอนี่ซังนี่แปลว่าพี่สาวเนาะ โอเน่ซังพี่สาว พี่ชายอะไรวะจำไม่ได้ละ ก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละเราก็คนไทยนี่เราก็ไม่ค่อยอยู่ประเทศที่มันเย็นขนาดนั้นนะอยู่ญี่ปุ่นนี่มัมมี่ยิ่งกว่าอยู่อเมริกาอีกนะ ไม่ได้ใส่ชุดแฟชั่นกับเขาเลยห่อไว้ตลอดเวลาถึงจะเข้าบ้านมาก็ต้องนั่งเนี่ยโต๊ะใต้เนี้ยก็จะต้องมี ที่เขาเรียกว่าสโต๊กนะ เอาพัดลมที่เป็นความร้อนมาใส่นะ ใต้ขาเราเราก็นั่งคุยกันกินข้าวกันก็บนโต๊ะแบบนี้แหละเนี่ยแต่ว่าเป็นการนั่งแบบญี่ปุ่นนะเข้าใจไหมนั่งญี่ปุ่นก็คือโต๊ะมีขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็นั่งขัดสมาธิเอาขายัดเข้าไปในนั้นแต่ข้างล่างด้านล่างมันจะมีคล้ายๆพัดลมอ่ะพัดลมที่เป็นไม่มีใช่ลมนะพัดอุ่นพัดอุ่นนะคะ พัดอุ่น แล้วเราก็นั่งซุกความอุ่นไว้นะคะเราก็ดื่ม ชาเขียวชา เหลืองแล้วแต่เราจะดื่มอะไรเนาะ แล้วก็เขาก็ดื่มเบียร์ดื่มโซจูเป็นนิจศิลป์พร้อม โซจูของเขาก็คือเติม ชาเข้าไปอ่ะนั่นแหละโซจูเหล้าโซจูอ่ะนะ เขาก็ให้เราอ่ะผสมน้ำแข็งแล้วก็เอา ไอ้ ชาญี่ปุ่นใส่ลงไปในเหล้าเขาก็กินเหล้าผสมชานะญี่ปุ่นเขาก็คงปรับสภาพตามบ้านเขานั่นแหละ ใครจำได้บ้างนะคะ ถ้ารู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของญี่ปุ่นการดื่มชาเนาะเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก รู้แต่ว่าเขาทำอะไรก็ทำตามเขานะ ไปอยู่แถวอีบาลางิเคนนะคะ แล้วก็อาลากาวะเคนเขาเรียกเคนน่ะเรียกเป็นโซนๆน่ะ แถวโอซาก้านี่ก็ไม่รู้เรียกเคนหรือเปล่าจำไม่ได้ แต่รู้ว่าเราอยู่แถวเมืองมิโตชิ เมืองมิโตชิ ถ้าเราจะไปอีกเมืองหนึ่งที่เขาเอาเราไปแบบชายทะเล ชื่อเมืองว่าโอวาลาอี้นะคะ โอวาลาอี้นี่จะเป็นทะเลดำที่มี หินกับ หินก้อนดำมืดมือกลมๆนะคะ เพราะว่ามันโดนขวาทะเลแล้วมันเป็นเหมือนทรายไม่มีทรายหรอกเป็นกรวดนะ เป็นกรวดเม็ดใหญ่ๆกลมๆบ้องเลยเหมือนปิงปองนะ มันเป็นเหมือนหินลาวาที่มันไหลลงมาจาก ภูเขาไฟระเบิดนะ แล้วก็ชายหาดเขาไม่มีสีขาวที่เราอยู่นะ เมืองโอวาลาอีเนี่ย แล้วก็บ้านเมืองเขาจะเป็นบ้านเมืองที่อยู่ริมทะเลเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีโรงงานทำปลานะ แล้วก็มีร้าน snack bar เรานี่ไปอยู่ snack bar กับ คนไทยที่เป็นเจ้าของแท็กเนาะ เขาชื่อว่าพี่ปุ๋ยนะเขาก็พาเราไป แล้วเขาก็ให้เรา ไปทำงานบ้านนะ แต่นอนกันรวมๆคนไทยอยู่อพาร์ตเมนต์เขาเรียกอพาร์ตเมนต์เดียวกันอพาร์ตเมนต์โตคือเป็นบ้านเป็นหลังหนึ่งอยู่ได้สัก7-8 คนอะไรอย่างเงี้ยส้วมอันเดียวกันนะคะ เป็นส้วมขุดบล็อกลงไปนะคะ แต่เขาก็จะดีตรงที่ว่าเขาทำแล้วเขาก็จะให้มันมีการปิดตรง ที่บล็อกลงดีๆ แล้วก็ใส่กลิ่นยาดับกลิ่นเป็นก้อนสีน้ำเงินอะ ลงไปนะคะ มันก็อันเดียวกับคนสมัยเก่าเรานี่นะ แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองหน่อย มันก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแห้งไม่รวมกับเปียกนะ ไม่เหมือนห้องน้ำบ้านเราที่มันน่าเบื่อตรงที่ว่าไม่ทำแยก บ้านเราอาบก็เปียก ไปนั่งถ่ายเฉยๆก็เปียกนะคะ อยู่ในห้องน้ำอ่ะ ประเทศไทยอ่ะ บางบ้านยังเป็นอย่างนั้นอยู่เนาะ หลังๆมานี่ก็มีบ้างแล้วนะคะ ที่ห้องน้ำกับห้องอาบแยกกัน ประมาณนี้แล้วเนี่ยที่ห้องที่อพาร์ตที่บังกะโลเรานี่เขาสร้างให้ก็เป็นแบบนั้นด้วยนะ เราบอกว่าเอาเปียกกับแห้งแยกกัน ถึงได้เป็นบางห้องบางหลังนะคะ แต่ข้างบนนี้โดนหมด สถาปนิกคนไทยเนาะทำให้ แล้วเราก็ไม่ได้แก้ไขแต่คราวต่อไปถ้าแก้ไขเราก็จะแยกห้องอาบ กับที่นั่งเข้าห้องน้ำแยกกันไปเนาะ คนนึงเข้ามาขอบคุณมากเลยนะคะ ดูไปไม่ต้องทักก็ได้นะคะ ถ้านั่นมาก็ฟังไปเรื่อยว่าเราจะเล่าเรื่องวันแรงงานต่อเนื่องจากเมื่อวานเนาะกฎกติกาของวันแรงงานนะ ว่า สิ่งที่เราได้สมัยเด็ก วัยรุ่น วัยแสวงหาไม่ได้เป็นแรงงานเมืองไทยนานเลยนะ อยากเป็นคนที่ไปใช้แรงงานต่างประเทศแต่รู้ไหมว่ามันหาหรือโหด โหดมากๆนะในการใช้ชีวิต ทำงานเป็นคนงานอยู่ต่างประเทศเนี่ย ทำงานอ่ะเราดึกก็ทำนะคะพอตอนดึกเนี่ยถ้าการ snack bar เนี่ยเขาจะเลิกประมาณตีเกือบเที่ยงคืนก็มีนะบางแห่งนะ โอ้ยกว่าจะเสร็จงานสะบักสะบอมนะเก็บ แก้วเก็บจานเก็บถ้วยเก็บ ขวดแยกรวมต่างหากเอาไปทิ้งดิบดีเอารอไว้เช้าหรือเย็นของวันใหม่มาแต่ถ้าเราเปิด เองร้านเองเราต้องเช็คว่าเหล้าขายเท่าไหร่เบียร์ขายเท่าไหร่มิกเซอร์ขายเท่าไหร่ตอน บ่ายโมงบ่ายสองโมงนี่เขาต้องมาส่งเราต้องไปรอรับของอุ้ยงานหนักน่าดูเลยนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่เมืองนอกที่เราอยากทำเองเนาะ สมัยนั้นโอ้ยบาร์โฮสนี่ดังปังๆเลยนะคะแล้วก็คนไทยเรานี่แหละขายให้คนไทยกันเองเหมือนพม่า ขายให้พม่าคนลาวก็ต้องอยู่ในกลุ่มคนลาวนี่แหละรักกันมากรักเพื่อนเนาะอยู่ที่เมืองนอกอะนะแล้วมันก็ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนของเรากินข้าวหม้อเดียวกันเป็นยังไงนะ ตอนที่เราอยู่ด้วยกันเพื่อนนี่นะมันสำคัญกว่าพี่น้องอีกนะจริงๆแล้วตามหลักอะเนาะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วเราสามารถคุยทุกเรื่องให้กันฟังได้บางเรื่องอ่ะพี่น้องคุยให้กันฟังเขาก็ไม่เก็ตเรานะคะว่าเราทำงานหนักยังไงมีแต่เขาบอกไปเมืองนอกต้องมีเงินพอเรากลับมาพี่น้องคนนั้นยังจนเลยทำไมไม่ช่วยไม่ทำงานอ่ะเราต่อยอดให้ก็ไม่ยอมทำนะจะคอยแต่ยืมอย่างเดียวยืมเสร็จแล้วก็ไม่คืนด้วยนะพี่น้องจริงๆก็ได้พูดไปก็ว่าเราทวงนะพอณวันหนึ่งก็บอกว่าเราให้เองเราก็รู้สึกว่าแรกๆอ่ะเราอยากมากอยากสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเราเองเนาะ รวมพี่รวมน้องแต่บางคนเขาไม่พร้อมที่จะรวม เขาก็ไม่มาเราก็ออกเงินออกทองเช่ารถเหมารถให้เขามาเจอเราเขาก็มีความสำคัญเขาต้องการทำงานของเขาเหมือนกันนะคะบางครั้งเราจริงจังมากไปก็ทำให้เราเครียดเปล่าๆเราเคยเป็นแบบนั้นมานะทีหลังอย่าทำนะคะทุกคนไม่ต้องทำแบบที่เราพูดหรอก ต่างคนต่างอยู่เราเก็บของเราให้เต็มที่แล้วเราค่อยไปเผื่อแผ่คนอื่นเขาเนาะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยสิว่ามันมีตัวขุย มันจะมีมดชนิดหนึ่งหรือปลวกชนิดหนึ่งนะคะ มันกัดกินไม้ในบ้านเราเนาะเดี๋ยวเล่าต่ออีกหน่อยนึงก็แล้วกันว่า พอให้มันได้สัก20 นาทีแล้วจะ ได้ ลง เห็นไหมคะ พวกเนี้ยเราก็แขวนไว้ เวลาเราแก่แล้วเนาะ เราขี้เกียจไปเอา มันจะทำให้เราอ่ะ ไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงนะ เราก็เอามันคล้องไว้ตามสายเชือกเรานี่แหละ ไม่ต้องไปตอกตะปูก็ได้นะคะ ทุกคน อันนี้บ้านเลขที่4นะคะ CB4 เราเพิ่งเอาแอร์มาใส่เมื่อ3ปีที่แล้ว พอใส่แอร์ปุ๊บ โควิดก็มาเลยนะคะ ลงทุนไปแล้วยังไม่ได้กำไรค่าแอร์คืนเลย ก็เรารอว่าถ้าลูกค้าจะเอาห้องแอร์แล้วเขาจะมา ปูที่นอน เราจะเอาผ้าปูมาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ไม่มีขุยเว้ยวันนี้ ห้องก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ยังไม่ได้ปูนะคะทุกคน เอาผ้ามาวางไว้เรียบร้อย ถ้าเขามาเราก็ ถอดเอาผ้าปูเลย ก็ลักษณะบ้านก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นแบบพื้นๆนะคะทุกคน ถ้ายอมได้ใจไม่ถึงพันต่อคืน อย่าบ่นเลยอ่ะ มีเปลมีอะไรให้นอนนะคะ ถ้าลูกค้านอนครั้งหนึ่งเราก็เอาเปลนี้ไปซักแล้วก็มาตากให้มันแห้งของมันเองอยู่ข้างบนนี้ นะเป็นแบบนี้ แล้วแต่ละหลังเราก็แขวน ไม้กวาดไว้ ใครชอบสะอาดก็กวาดเอาเองนะคะ เพราะว่าการอยู่ห้องแบบนี้เราไม่ได้ทำความสะอาดให้ทุกคืน ไม่ได้เปลี่ยนผ้าให้เหมือนไอ้ห้องคืนละ 3,000 6,000 นะคะ คือคุณอยู่2คืนคุณก็ต้องทำความสะอาดเอาเองได้ถ้าอยากทำให้มันสะอาดเนาะ ประมาณนี้ ไม้กวาดเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันอยู่เป็นปีๆนะ อย่าไปวางเอาไปวางแบบนี้ไว้นะ ต่อให้มันใหม่มันก็ใช้ไม่ดีนะคะทุกคน เราต้อง เอามันแขวนไว้ เหมือนที่วัดป่าท่านทำอ่ะ หลวงพ่อหลวงตานะ แล้วก็ ถ้าเราเปิดหน้าต่างไว้เราก็กวาดมันสักหน่อยนึง เพราะว่ามันมีฝุ่นมีอะไรใช่ไหม ถ้า มันไม่เราไม่แน่ใจเราก็ปิดนะคะ เราทำ แอร์นี่เราก็มีตัวคัทเอาท์ไว้อย่างดีนะคะ ปิดมันไว้ให้มันอยู่ที่ off แบบนี้เนาะ นี่ แล้วค่อยเปิด ตอนที่คนมามันจะได้ตัดไฟเวลาไฟตก ถ้าไฟตกแล้ว คือ เวลาไฟกลับมามันกระตุกมันทำให้เครื่องเราช็อตนะคะ แล้วโอ้โหกว่าจะเรียกร้องความเสียหายนานมากเป็นปีกว่าจะได้นะคะแล้วก็ต้องมาพิสูจน์อีก เรื่องเยอะเรื่องมากไอ้ค่าชดใช้ค่าเสียหายอ่ะของการไฟฟ้ากับเครื่องไฟฟ้าของเราเนี่ย ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่หรอกเสียเวลาเราด้วยนะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะลักษณะบ้าน ก็จะดีกับบ้านต่างจังหวัดตรงที่ว่าเราอ่ะลงสีทุกปีนะคะ ลงสีเคลือบไว้ทุกปีทำสีไว้ให้เราเองอ่ะ มี ความสะอาดความน่าอยู่นะคะอันไหนที่เป็นหยากไย่เราก็จัดการมันแล้วตรงไหนไม่ดีใช้เครื่องฉีดเลยค่ะเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงวีเอานะคะกวาดให้เป็นหน้ากองไปเลยเนาะ วิธีนี้ดีที่สุดง่ายมากสำหรับเรานะคะถ้าใช้เครื่องทุ่นแรงเนาะ มันก็ราคาไม่ถึง 2-3 พันเมื่อก่อนนี้เราซื้อแพงตอนหลังมานี่นะมันแข่งกันขายนะของจีนเนาะ ใช้อย่างน้อย15 ครั้งนี้ก็คุ้มแล้ว คุ้มพอๆกับเราจ้างเราเหมาเข้ามานะคะ มันก็จะเหนื่อยหน่อยตรงวันที่เราทำอ่ะประมาณนี้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะหนึ่งคนที่เข้าๆออกๆมาฟังกันคุยเนาะเริ่มต้นตรงที่ว่าเราเล่าเรื่องว่าเราอยู่ญี่ปุ่นมานะคะถ้าเพื่อนท่านใดที่เข้ามาย้อนหลังแล้วอยากฟังเรื่องญี่ปุ่นให้บอกว่าเล่าเรื่องญี่ปุ่นไปอยู่ญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยเล่าเรื่องทำไมถึงออกจากสถานีมิโตชิ ไปจนถึงโตเกียวเอกิ แล้วมันขึ้นรถไฟซิงคันเซ็งหัวกระสุนที่มันไปเร็วเหมือนเครื่องบินได้ยังไงนะคะถ้าอยากรู้แบบนั้นเขียนมานะคะแล้วลงเครื่องที่สนามบินนาริตะ ไปรถอะไรต่อรถอะไรได้นะคะแบบไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่หรือเหมารถขับเอานะ อยู่ ญี่ปุ่นเนี่ยทำยังไงนะคะแล้วอ่านภาษา คาตาคานะฮิรากานะกับคันจิได้ยังไงนะคะมันเป็นไปเองตอนนั้นเราเป็นคนชอบมันมีภาษาอังกฤษที่มันง่ายสุดก็คือ A E I O U เป็นสระเว้านะอะเว้า เราก็ใช้ตัวนั้นแหละหลักของความ นั่นแต่มันไม่ได้มีแกมมาอะไรนี่ภาษาญี่ปุ่นนะเนาะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาทับศัพท์เราก็ต้องฟังว่า พาสปอร์ตโต เรียกว่าพาสปอร์ต นะคะทับศัพท์ home เดี๋ยวก่อน home นี่เรียกว่าอะไรว่า จำไม่ได้แล้วลืมภาษาญี่ปุ่นไปเยอะแล้ว ถ้าไปทบทวนอีกทีก็จะจำได้ แต่ถ้าดูข่าวดูอะไรเนี่ยพอเข้าใจว่าเขาอ่านข่าวเรื่องอะไรเนาะ ยิ่งเพราะตอนที่เวลาแผ่นดินไหวน้ำท่วมนี่เราทำให้เราเข้าใจได้เยอะนะ อยู่ญี่ปุ่นทำนาทันสมัยมามากตั้งแต่สมัยที่เราไปนี่นับตอนนี้มันก็น่าจะเกิน30ปีแล้วเนาะเกิน33ปีด้วยซ้ำ เขาเปิดน้ำทำนาไม่ต้องรอฝนทำกี่รอบก็ได้นะคะชลประทานของญี่ปุ่นเนาะเราไม่เคยไปประเทศเกาหลีหรอกแต่เราก็เจอเพื่อนชาวเกาหลีนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน snack bar อยู่ในเมืองโอซาก้า เราก็ เลาะทำกับพวกเขาอะนะคะเพราะเราใช้แรงงานนี่เราเป็นคนใช้แรงงานไม่ได้ไปทำงานบริการด้านอื่นนอกจากแรงงานอย่างเดียวเนาะ ก็ทำให้มีประสบการณ์ในแบบของเราใช่ไหมวันนี้ไม่ได้ทาครีมนะคะดูเห็นไหมพอไม่ได้ทาครีมผิวหนังมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีฝ้ามีกระเนาะ ถ้าเราไม่ทามันมองเห็นนะคะไม่ได้บำรุงมันนะ22 นาทีขอบคุณนะคะถ้า ฟังแล้วอยากฟังต่อเพื่อนที่เข้ามาทีหลังมาดูย้อนหลัง คอมเมนต์ไว้หน่อยนะก็ได้นะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิป หน้า จาก บังกะโลห้องข้างบนที่คอมมอนบังกะโล haadchaophao นะคะสวัสดีค่ะทุกๆคน bye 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 bye